สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีกับผมน้องปรับ ลูกชายดรชาลอนะครับ ลูกชายคนโตนะครับ วันนี้ผมและครอบครัวนะฮะคุณพ่อคุณแม่ ก็เดินทางมาที่บางพลีนะครับ ที่ร้านชิลล์กัญ คาแฟ่นะครับบรรยากาศนะฮะเพราะว่าคุณแม่นั้นชอบ make picture <laughs> ชอบถ่ายรูปนะฮะอ่ะไม่ว่ากันพ่อแม่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็นะมาพอมาถึงก็นะฮะมาดูทำเลนี้ครับว่าเราจะนั่งตรงไหนดีนะครับ แต่บอกเลยนะครับบรรยากาศโดยรวมนั้นค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับเอ่อร้านที่นี่นะฮะข้อสังเกตนะฮะอย่าเมานะฮะ <laughs> ถ้าเมาไม่รับรองว่าท่านนั้นจะอยู่บนแพหรืออยู่บนร้านได้นะครับ เพราะรอบๆนั้นเต็มไปด้วยน้ำนะฮะดังนั้นเชื่อเลยนะครับว่าถ้าเมานะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับ ถ้าว่ายน้ำไม่เป็นนะครับมีสิทธิ์ถึงกับชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ
ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะชะมอด็อกเตอร์ชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา
หลังจากที่เราได้ที่นั่งกันเรียบร้อยนะฮะคุณแม่ก็นะครับเลือกที่นั่งเรียบร้อยแล้ว ผมเองก็อดรนทนไม่ไหวนะฮะเห็นเป็ดลอยน้ำก็เลยอยากที่จะอืม <laughs> ลงไปสักรอบหนึ่งนะ ก็เลยจัดแจงแถลงไขนะครับ เชิญคุณแม่นะครับ รบเร้าคุณแม่ คุณแม่ครับ ผมอยากลงพายเรือนะครับพายพี่เป็ดนะคุณแม่ก็เลยจัดการเลยนะฮะตามใจลูกชายคนโปรดนะครับ ก็เลยสักรอบหนึ่งนะฮะพายถอยหน้าเดินหน้าปอนหลัง <laughs> ผมก็คุณพ่อก็อยู่ข้างบนบอกว่าเฮ้ยระวังนะเว้ยระวังนะ นะครับถ้าจมไปนะครับเดี๋ยวว่ายน้ำกันไม่ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเอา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 นะฮะมีอารมณ์นะแม่มึงนะมีอารมณ์ <laughs> นะก็พายกันไปสักพักหนึ่งบรรยากาศดีมากนะส่วนคุณพ่อนั้นก็
เป็นไงบ้างอ่ะ
drinking นะครับอยู่ข้างบน
ได้เล่นแล้วใช่ไหม
ผมเองนะพอขึ้นมาแล้วก็ยังแม่บรรยากาศมันยัง
อ่าฮะ
คาราคาซังอยู่ใจอยู่นะครับแต่เชิญชมแล้วนะฮะท่านใดที่นะฮะแวะเข้ามาได้นะครับแวะมาได้นะครับที่
พอเราเดินไปดูข้างบนก่อน
ชิลล์กัญคาเฟ่ครับ
นี่ก็ถ้าเมาแล้วตกน้ำเลยนะ ระวังให้ดีนะถ้าเมาแล้วตกน้ำเลยนะครับ อ่า ถ้าเมาแล้วก็มีสิทธิ์นะครับลงน้ำได้เลย นะฮะ อ่ะว่ากันต่อ โอ้ นี่นะฮะ
ไข่กับมาแจ้
อือหือ
นั่นนะโมใส่ก่อน
ว่าไงนะฮะ
ด้านหลังมีอะไรทุกคน
ด้านหลังมีอะไรครับ
มีปี
โอ้
ด้านหลังมีผู้ที่ปัด
อือฮึ
ที่ปั่นคือที่ปั่น
อืมอืม ไป ไปเดินตรงนั้นเลยครับ
ไหนพ่อบอกว่ามีกังหัน
นู่นไงกังหันอยู่ฝั่งนู้น อืม ไป เร็วคุณแม่ไปแล้ว
เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามร่ำลือ เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา
หลังจากที่พายเรืออกแอ่นกระแท่นสาวๆนะนั่งเรือกันเรียบร้อยแล้วครับเราครอบครัวตัวเราก็มานั่งทานนะครับอาหารแต่ว่านะครับราคาอาหารนั้นค่อนข้างที่จะสูงไปนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเทียบกับบรรยากาศ นะเพราะว่าไม่มีแอร์แต่ว่านะ เราก็เชิญป้าน้อยมาทานข้าวด้วยกันนะ ดูบรรยากาศไปด้วยคุยงานไปด้วยนะครับที่ดีครับลมแรงมากนะฮะลมแรงจริงๆเลยนะครับโอ้โหทั้งแก้วทั้งจานนะครับกระเด็นกระดอนตกน้ำไปแล้ว หลังจากทานอิ่มนะครับผม ก็ นะฮะเดินต่อนะครับเพื่อ ดูบรรยากาศนะครับรอบๆนะครับกันเชียวเพราะว่าว่านะฮะมันเป็นสะพานด้วยนะครับ ก็อยากเห็นเอ๊ะบรรยากาศทั่วไปของร้านเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับด้วยสันนิษฐานว่าตรงนี้น่าจะเป็นบ่อเลี้ยงปลามาก่อนหรือเปล่า หรือเป็นอ่างหรือเป็นสระน้ำแล้วก็มา ปรับปรุงพื้นที่นะฮะเพื่อเป็นร้านอาหารกลางน้ำโอ้ยเนี่ยฮะถ้าหน้าฝนก็ดูไม่จืดเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าหน้าฝนฝนตกดูไม่จืดเช่นเดียวกันนะครับ อ่าว่ากันไปครับดูบรรยากาศโดยรวมนะฮะดูบรรยากาศนะฮะ
ด็อกเตอร์ชาลอชา
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะเราอยู่ที่ ชิลกัญคาแฟ่
ชิวกัน
บางพลี
เหมือนเหมือนนุ้งค้างหนูคาเฟ่อะ
อืม
ชื่อเหมือนกันเลยเนาะ
อืม บรรยากาศนะครับก็จะเป็นกึ่ง ลมทะเลพัดมานะลมทะเลจากทะเลนะครับพัดลงมาก็เนี่ย จะได้บรรยากาศเลยใช่ไหมฮะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ฮะ
นี่มันคือทะเล
อันนี้ก็เป็นบ่อ นะครับ
บ่อน้ำ
บ่อน้ำนะฮะ
ไหนอ่ะไหนลมทะเล
ลมทะเลเนี่ยลมมันพัดดูเนี่ยเห็นไหมลมลม
อ๋อ
โอเคไหม
มันพัดมาจากทะเลเหรอ
พัดมาจากทะเล ชิลกัญคาแฟ่ มาชิลกันหน่อยแล้ว
ทุกคนผมเคยไปทอดสะพานแล้วมันมีน้ำแบบนี้แหละ
อือฮึ
แต่ว่าผมไม่เห็น
ปัดปัดปัดแล้วพ่อหล่อไหม หล่อหรือไม่หล่อ
ไม่
พ่อไม่หล่อ จบกัน
ไม่เหมือนใคร
เจ็บขาด
มันเหมือนพระเอกในหนัง
ไม่เหมือนพระเอกในหนัง
เรื่องอาศวิน ราฟิกา
มันอาจจะวินวัติการใช่เหรอ
ราฟิกา ไม่ใช่ราฟิกัน
โอเคโอเค